โดยพิธีกรรมในภาคเช้าคณะสงฆ์และสาธุชนสวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยและก็ได้พร้อมใจกันปฏิบัติธรรมตามเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย เมื่อถึงเวลาสว่างก็ได้ร่วมกันกล่าวคำอาราธนาศีลห้าและประกอบพิธีกล่าวคำถวายภัตตาหารเป็นสังฆทาน โดยมีประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรเพิ่มพูน กัลยาณมิตรพวงพิกุลจันทวงศ์ จากนั้นคณะสงฆ์ก็ได้สวดมนต์บทชัยมงคลคาถาเพื่อความเป็นสิริมงคล ส่วนตัวแทนคณะประธานก็ได้น้อมนำไทยธรรมถวายแด่ท่านประธานสงฆ์ พร้อมทั้งได้ร่วมกันตักบาตรและถวายภัตตาหารเพลแด่คณะสงฆ์ค่ะ และในภาคบ่ายก็เป็นพิธีมุทิตาสักการะหลวงพ่อธัมมชโยเนื่องในวันธรรมชัย โดยคณะสงฆ์ได้วางพานธูปเทียนแพ พานพุ่มสักการะ ส่วนคณะเจ้าภาพก็ได้ถวายพานพุ่มดอกไม้ตามลำดับค่ะ ในโอกาสนี้ทุกท่านก็ได้รับชมประมวลภาพเนื่องในวันธรรมชัย ก่อนที่จะได้ประกอบพิธีทอดผ้าป่าธรรมชัย โดยมีประธานนำกล่าวคือกัลยาณมิตรสุกัญญาพร้อมลาภ จากนั้นจึงเป็นพิธีจุดเทียนใจไฟนิรันดร์อนันตชัย โดยมีประธานประจำสัปดาห์นี้ก็คือกัลยาณมิตร สุกัญญาพร้อมลาภ กัลยาณมิตรวรไทยประเสริฐ ส่วนพิธีกล่าวคำถวายกองบุญยารักษาโรค มีประธานนำกล่าวคำถวายคือกัลยาณมิตรวรไทยประเสริฐ และท่านประธานก็ได้น้อมนำยารักษาโรคถวายแด่คณะสงฆ์ค่ะ ส่วนสาธุชนนะคะก็ได้ร่วมกันถวายยารักษาโรค และจตุปัจจัยไทยธรรมแด่คณะสงฆ์ด้วยความปลื้มปิติในบุญกันทุกคนค่ะ นี่นะคะก็เป็นข่าวดีๆนะคะ ที่ทำให้เราได้ปลื้มใจกันจากที่วัดพระธรรมกายแคนซัสประเทศสหรัฐอเมริกาค่ะ อนุโมทนาบุญกับทุกท่านนะคะ สาธุค่ะ